โอ้เกือบตายเลยเจ้าขี่รถแม่ ขี่รถพวกมึงหลังเลย
กูชอบเมียเขาแต่ผัวเขาไม่ชอบกูบายไอ้หนุ่มหน้าหวาน
อากาศลงบ่พอวะ โอ้ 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 เอ้มึงกู เกือบตายเลยเจ้าขี่รถแม่ ขี่รถพวกมึงหลังเลย ตายมาบ่คุ้มเลยพ่อใหญ่ ขี่รถพวกมึงหลังเลยวะ โอ้ ไม่ได้เลี้ยวใส่อย่างเดียวอ่ะ เปิดสีไฟเลี้ยวกลัวเนี่ยมึงหลังจังเม็ดได้เดียวเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ เอาจริงๆผมก็มาด้วยความเร็วด้วยแหละแต่ว่าแบบ คนแก่เขาแบบผมก็ไม่นึกว่าแกจะตีไฟเลี้ยวเข้าไปเลยทุกคนแกแบบไม่ดูหลังเลยสักนิดนะจริงๆแบบโอ้คนแก่บ้านนอกเราอะ ตายตายตาย ก็มึงหลังจากน้อยแน่ก็ได้ดอกอันนี้แบบเลี้ยวแบบใจเย็นเนี่ยแบบบ่มึงหลังเลยอ่ะ บ่หันมามึงหลังแม้แต่นิดเดียวอ่ะทุกคน โอ้ตาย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  อย่าหาเฮ็ดเด้อแนวนี้เด้อ โอ้โหใจสิไหวหามเอ้ยเสียว <laughs> ตกใจเลยเว้ย เครื่องเบรก แต่กับบ่มีเด้ เออ อันผู้ใดว่าบอกเขาสิมีดราม่ามากคือบ่บีบแต่อะไรหรือว่า ลบซ้ายนะ เอาจริงเขาก็มาเร็ววันแบบ ก็บ่คิดว่าเราสิออกขวาแบบ ปุ๊บปั๊บมาเลยแหม เออ จะมาก็มาเร็วแต่ว่าเห็นว่าตีไฟเดียวปุ๊บบ่คิดว่าเพิ่นสิไหลออกมาเลยแหม บ่คิดแล้วเคยคิดเขาคิดว่าเพิ่นแบบว่า สีเนี่ยมามึงกวนจังสินะ อันนี้เราบ่เนี่ยมาเลยแหม <laughs> อ้าวเอ้ย กูตกอกตกใจ อันตายผู้เดียวใครเลยกูตายน้ำตีหามาเนี่ย เงือดไหล อันเศร้าซ่าอันไปกับขี่ผู้เฒ่าแม่60ขึ้นจังสิแม่เลี้ยวมึงแล้วล่ะสิมี ละ60บ่หันเนาะ บ่สักก็50เอ้า ยกเลิกซะใบขับขี่ เห็นหลายแล้วผู้เฒ่านั่น ยกเลิกผู้เฒ่าอายุซ้ำนั่นเลิกเศร้าขี่รถ มอไซค์รถใหญ่ก็ได้ อันตราย ลังเทื่อกับมาเครื่องข้างจอดก็มีในลังเทื่อ ตาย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 
ที่จริงผมก็ขี่รถมาก็ ถามว่าเร็วไหมก็เร็วครับประมาณ120ครับผมอ่ะก็ ผมก็มาในเลนซ้ายเนาะ คือปกติก็ต้นคลิปใช่ไหมก่อนที่แบบจบ intro มาก็จะเหมือนผมจะแซงขวาปกติผมมาทางซ้ายเห็นรถฝั่งซ้ายก็จะแซงขวาปกติเนาะ แต่ทีนี้จังหวะของไปเจอตาคนหนึ่งนะผมก็เริ่มแบบว่าแกก็จะเปิดไฟเลี้ยวเข้าขวาแหละ แต่คือในความของผมผมก็จังหวะนั้นก็คือผมจะเข้าแบบ จะแบบว่าจะหลบแกเข้าขวาพอดีนะและแกก็เปิดไฟเลี้ยวแกก็เข้ามาเลยนะทุกคนก็คือแบบ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูแล้วกันนะแบบก็เหมือนแบบว่ายังไงอะ คือแกไม่มองหลังเลยครับทุกคน ถ้าเกิดชนมาเนี่ยแบบ ผมว่ามันไม่คุ้มเลยทุกคนจริงๆเอาจริงถ้าเกิดชนมาคือเจ็บ มันจะเจ็บทั้งตัวผมแล้วก็ตัวตาแกเองนะทุกคนก็คือ แกคือไม่ได้จอดคุยอะไรเลยนะ <laughs> ผมก็แบบเหมือนจังหวะผมตกใจพอดีผมก็พูดอะไรไปบ้างผมก็ไม่รู้แหละอะไรเงี้ยผมก็ตกใจไปด้วยนะ และอีกอย่างตาแกก็แบบคือไม่ดูจริงๆอ่ะ แบบไม่มองหลังเลยครับทุกคนคือไม่มองหลังจริงแต่แบบยังไงอ่ะ แกไปแล้วก็คือแกเข้าขวาไปแล้วก็แกยังย้อนสอนอย่างเงี้ยทุกคน ย้อนศรไปอีกอ่ะ แบบ ถามว่าผมผิดไหมเหรอ ก็ผมผิดเนาะผมมาเร็วเอาจริงๆถ้าเทียบแล้วก็แบบน่าจะเป็นประมาทร่วมแหละประมาทเหตุการณ์นี้ก็เป็นประมาทร่วมนะทุกคนก็ยังไงอ่ะก็แบบใช้รถใช้ถนนแถวบ้านนะก็ยังดีที่ปลอดภัยแล้วก็ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนี่แหละ เกือบได้คลิปแบบว่าที่เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็เกือบได้แล้วนะก็เกือบไปก็ถือว่าผมยังโชคดีนะครับที่แบบไม่ชนเนาะก็ ยังไงอ่ะคือเอาจริงๆแบบหลายคนถ้าคิดว่าคลิปนี้ทำไมไม่บีบแตรหรือว่าทำไมไม่ออกซ้ายนะทุกคนเอาจริงรถผมคือมันเอ็นขวาไปแล้วอะ เรามาด้วยความเร็วใช่ไหมคือเราออกขวาไปแล้วอ่ะมันแต่แบบเนี้ยคือเหมือนในกล้องมันจะเหมือนว่าไกลไหมไม่รู้นะ แต่แบบในความเป็นจริงคือมันประชันชิดนะทุกคนก็แบบว่ามันก็เหมือนตกใจนั่นแหละ ผมจะ engine brake ก็จะแบบจะแทบไม่ทันอ่ะก็คือแบบรถมันมาเร็วอ่ะประมาณ100ถามว่าทำไมไม่วิ่งขวาหรอแบบตอนแรกมันก็มีรถแบบยังไงอ่ะไม่อยากวิ่งขวาก็แบบรถเห็นรถซ้ายมัน ก็วิ่งกึ่งซ้ายกึ่งขวาบ้างอะไรอย่างนี้แหละก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาก็เผื่อแบบมีรถข้างหลังที่มาเร็วกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบแบ่งเลนไว้ ก็เห็นแบบปกติตรงบ้านอะไรนะหน้าผือเขาเรียกบ้านอะไรไม่รู้อ่ะตรงแถวนั้นแหละผมก็แซงมอเตอร์ไซค์มาปกตินะก็เห็นอยู่ แต่ที่จริงถามว่าแกเปิดไฟเลี้ยวก็เปิดนะแต่ในความเป็นจริงถ้าเปิดแล้วเลี้ยวได้เลี้ยวเลยมันก็ได้เหรอ แต่มันก็เลี้ยวได้จริงๆแล้วเห็นแกเลี้ยวเลยอ่ะแกแบบแกไม่ดูหลังอ่ะ เดี๋ยวผมจะสกอร์คลิปให้ดูแล้วกันว่าแกดูหรือเปล่านะทุกคนก็ มาเราดูพร้อมกันแล้วกันทุกคนว่าแกจะดูหรือเปล่านะ ถ้าเกิดแกดูอ่ะก็ดีไปนะทุกคนจริงๆ ก็คลิปนี้ก็แบบว่าเอามาเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะทุกคนเนาะ หลายคนคงจะบอกว่าทำไมถึงแบบยูเทิร์นแล้วทำไมไม่ผ่อนรถอะไรเงี้ยนะครับทุกคนทำไมไม่ช้าลง ถ้าถามว่าทำไมไม่ช้าลงถ้าผมเร็วอ่ะเร็วมากกว่านี้ก็คือที่จริงผมก็มีผ่อนบ้างแหละมีจังหวะชะลอลงบ้างแล้วผมก็คิดไปเผื่อแหละเผื่อมันมีคนแบบหักเข้ามาแต่มันก็หักจริงๆนะทุกคนนะ ถ้าเกิดผมแบบว่ามาเร็วแบบไม่ชะลออ่ะไม่มาเร็วแบบมาเร็วกว่านี้จริงๆปกติผมจะขี่103 104 105อะไรเงี้ยทุกคน ถ้ามาเร็วก็คือชนอ่ะ ชนแน่นอน ก็ดูแกแล้วน่าจะอายุประมาณ50ป่ะ50ต้นๆเนาะดูแล้วเนาะน่าจะประมาณ50ต้นๆเนาะ ยังไงก็ ฝากขอโทษแกด้วยนะทุกคน ผมก็ใจร้อนแหละจริงๆตอนนั้นก็ใจร้อนก็ถือว่า ลองโบกเวกโวยวายไปก็ค่อนข้างที่จะโบกเวกโวยวายนะทุกคนก็ตามคลิปเลย แต่ถามว่าแกผิดไหม ผมก็อยากให้แกคิดเองแล้วกันถ้าเผื่อแกลูกสาวลูกชายแกมาเห็นคลิปนี้นะทุกคนก็คนแก่อย่างเงี้ยไม่อยากให้ขับรถหรอกมันการตัดสินใจมันแบบว่า มันปุรุดปุดปัดอะเออไงอะมันก็มีเคยมีเหตุการณ์นะแบบคนแก่จะข้ามถนนแบบขี่ไปแล้วก็ไปจอดครึ่งถนนอะไรเงี้ยก็มีนะทุกคนแบบว่าจะข้ามอีกฝั่งนึงแต่เห็นรถมาแต่ไปจอดอยู่ดีๆก็จอดกลางถนนอะไรเงี้ยเออ แล้วรถคันอื่นก็เกิดอุบัติเหตุไปเพราะว่าหลบอะไรเงี้ยเออของผมก็หลบนะ แต่โชคดีหน่อยที่ยางผมดีอยู่นะทุกคนยางผมมันยังเกาะถนนถือว่าดีอยู่ผมก็เลยแบบหักฟิตแฟบอะไรเงี้ยผมก็ตกใจผมก็เบิ้ลไปนะเออผมก็เบิ้ลไป ก็ยังไงทุกคนก็ขับขี่ปลอดภัยหน่อยแล้วกันนะทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนก็ ดูแลคนรอบข้างนะเออ ผมเห็นถนนมันโล่งแหละผมก็เลยซัดมา <laughs> ก็ยังดีที่มีแบบเบรกนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็เบรกอยู่ก็เบรกนิดนึงอยู่เออถ้าเกิดไม่เบรกอ่ะ ชน โอเค ยังก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็ ขับขี่ปลอดภัยนะคะบ๊ายบายเจอกัน คลิปต่อไปนะครับโอเค let's go.